สวัสดีครับผมนะครับพี่น้องนะครับเกษตรกรพี่น้องเฮาผู้เลี้ยงควายทุกท่านนะครับผม นะครับมื้อนี้มาอยู่กับคอกควายน้องบีมนะครับพี่น้องน้องบีมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
นะครับมื้อนี้นำมาฝากพี่น้องเฮาจักตัวครับ
มื้อนี้มี3ตัว3รายการเลยจ้ะ
นะครับผมสำหรับคอกควายน้องบีมเฮานะครับมื้อนี้ก็มาฝาก3รายการ
แม่นจ้ะแม่นี่ก็มีแม่ท้องแม่ผสมแล้วแล้วก็แม่ลูกมีบัดสุแบบจ้ะหาแบบใดมาเบิ่งเอาเลยจ้ะ
นะครับ มีทุกรายการเลยครับพี่น้องมื้อนี้นะครับฝากที่ตั้งให้พี่น้องเขานะครับ
จ้ะที่ตั้งเขาก็อยู่บ้านกันนวลจ้ะอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นจ้ะ
เบอร์โทรครับ
เบอร์โทร 0826791523 จ้ะเบอร์นี้ก็สามารถ add ไลน์สอบถามกันได้คือเก่าจ้ะ
เพิ่มเติม add ไลน์ก็ได้นะครับเบอร์นี้
แม่นจ้ะ
นะครับพี่น้องโทรมาโลดครับพี่น้องครับผมพร้อมรับสายเพิ่นว่า <laughs> นะครับผม
พร้อมรับสาย24 ชั่วโมงเลยจ้ะ
นะครับพี่น้องแวะมาเยี่ยมชมหน้าคอกก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผม
แม่นจ้ะ
นะครับวันนี้พาพี่น้องเข้ามาเบิ้งนะครับรายละเอียดกันครับ ตัวที่แรกเลยครับแม่นี่
จ้ะแม่นี่เป็นแม่สาวท้องแรกจ้ะอายุ2 ปี 2 เดือน
แม่สาวท้องแรก
แม่นจ้ะ
นะครับผมสูงละ
ลูกสาวของพ่อบิ๊กเบิร์ดเลยจ้ะแม่นี่
ลูกสาวพ่อบิ๊กเบิร์ด
แม่นจ้ะ
สูงไรเป็นไงครับ
แม่นี่เพิ่นสูงอยู่ที่143บวกลบจ้ะ
143ครับพี่น้องตัวนี้นะครับท้องแล้วนะครับผม
แม่นจ้ะฟันน้ำนมหึงหลุดจ้ะ
โอ้ครับพี่น้องเบิ้งครับสายเลือดดีๆพันธุกรรมชัดเจนเลยครับตัวนี้
แม่นจ้ะท้องกับพ่อเพชรลำโขงได้4 เดือนแล้วจ้ะแม่นี่
ท้องแรกกับเพชรลำโขงนะครับ
แม่นจ้ะ
ได้4 เดือนอัลตราซาวด์เรียบร้อย
อัลตราซาวด์เรียบร้อยมีคลิปตรวจจ้ะ
ตรวจท้องให้เรียบร้อยครับพี่น้องเบิ้งเอา นะครับรับรองว่าสวยแน่นอนครับแม่นี่ เพราะว่าพันธุกรรมเพิ่นมาดีแล้วครับพี่น้องครับผมแล้วก็ในท้องกับผสมพอดีอีก
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะ
นะครับพี่น้องตัวนี้ผู้ใดได้ไปถือว่าบ่ผิดหวังแน่นอน นะครับกับสายเลือดดีๆนะครับตัวนี้นะครับซื้อหนึ่งได้สองนะครับสาวทองแรก
จ้ะ แม่นจ้ะ
นะครับตัวนี้แบ่งพี่น้องเขาให้หลายเป็นไดครับ
ตัวนี้เปิดไว้67,000 บาทจ้ะ
67,000 บาท
แม่นจ้ะ
นี่คือราคาเปิดไว้เนาะครับผม
นี่คือราคาเปิดราคาห้องจ้ะราคาลดได้ต่อได้อีกจ้ะ
นะครับขึ้นอยู่กับเฮาเอากันอีกเนาะครับผม
แม่นจ้ะโทรมาต่อรองสอบถามกันได้เลยจ้ะ
นะครับพี่น้องมีงบอยู่เท่าใดหรือว่านะครับอยากได้ตัวนี้ไปนะครับพี่น้องครับผมอยากได้ไปคู่ตัวใดก็ยินดีนะครับพี่น้องครับผมแบ่งปันให้ไปเลี้ยงนะครับอยู่นี่
แม่นจ้ะ จ้ะมีรถจัดส่ง24 ชั่วโมงจ้ะ
บ่ได้เปิดว่าเอาหมองใดหมองหันเนาะครับ
แม่นจ้ะ
นะครับให้พี่น้องต่อรองได้นะครับเดี๋ยวพามาเบิ้งรายละเอียดเพิ่นนะครับพี่น้องเบิ้งครับหน้าตาหน้าเขา สวยครับพี่น้องยังเป็นสีควายน้อยอยู่นะครับนี่
แม่นจ้ะ
ยังหุ้ยครับพี่น้องอ่องคอนะครับเอิกมะพร้าวใหญ่ๆนะครับพี่น้องเอิกใหญ่ไหล่กว้างเลยครับตัวนี้แข้งขานะครับกระดูกคอขาครับพี่น้องเบิ้งเอากีบเล็บกีบเท้านะครับเดี๋ยวให้เบิ้งรอบๆตัวเพิ่น ถือว่าเป็นควายที่พัฒนามาแล้วครับตัวนี้นะครับผม นี่ครับให้เบิ้งท้ายเบิ้งหางเพิ่น จุดเด่นๆนะครับพี่น้องครับผมเบิ้งบั้นท้ายหาง ครับหางพุ่มใหญ่พุ่มเลิกดี นะครับเดี๋ยวจูงยางสู้พี่น้องเขาเบิ้งจักหน่อย นะครับ
ท้อง4 เดือนท้องก็เริ่มยกเริ่มลงแล้วจ้ะท้องใหญ่แล้ว
นะครับตัวนี้ผู้ใดได้ไปก็คือว่านะครับบ่ผิดหวังแน่นอนครับพี่น้อง
บ่ผิดหวังจ้ะ
นะครับหาไปเลี้ยงนะครับผมตัวนี้เพราะว่าพันธุกรรมเพิ่นก็มาดีแล้วแล้วก็พี่น้องเขาเอาไปพัฒนาก็สิได้ไปได้ง่ายครับตัวนี้เพราะว่าส่วนสูงเพิ่นก็143เนาะครับตอนนี้
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะ
นะครับอายุก็บ่หลายครับตัวนี้
อายุ2 ปี 2 เดือนจ้ะเป็นสาวท้องแรกกับพ่อเพชรลำโขงได้4
นะครับเป็น
เดือนจ้ะ
สาวทองแรกกับเพชรลำโขงใน4 เดือน
แม่นจ้ะ
ตัวเพิ่นนี่เป็นลูกสาวของพ่อบิ๊กเบิร์ดเนาะครับ
แม่นจ้ะ
นะครับตัวนี้เปิดให้พี่น้องเขาในราคา
ในราคา 67,000 บาทกับความสูงอยู่ที่143บวกลบจ้ะ
นะครับพี่น้องอยากได้เท่าใดโทรมาคุยกันครับผม
แม่นจ้ะ
ราคาสุดท้ายแล้วขึ้นอยู่กับพี่น้องครับผม
จ้ะโทรมาต่อรองสอบถามกันได้จ้ะราคาเท่าไหร่คุยกันโทรมาคุยกันได้จ้ะ
นะครับผม เบิ้งเอาครับพี่น้องสวยๆของสวยๆงามๆ
จ้ะ
นะครับพาไปเบิ้งกับตัวที่2ครับ
จ้ะ
ครับพี่น้องนะครับมาเบิ้งกับแม่ที่2นะครับคู่นี้
จ้ะ
นะครับรายละเอียดเพิ่นได้ครับ
ตัวนี้เป็นแม่เผือกจ้ะแม่ท้องแม่ลูกเลยจ้ะซื้อ2ได้3เด้อพี่น้อง
นะครับผมนี่เป็นคู่แม่ลูกนะครับผม
แม่จ้ะ
ลูกตัว
ลูกตัวเมียจ้ะนี่
เมีย
ลูกของไข่มุกขาวได้9 เดือนกว่าแล้วจ้ะ
เบิ้งครับลูกสาวเพิ่นนะครับพี่น้องนะครับเป็นตาหักแห้งครับขาวจนพูนอยู่นะครับผม
แม่จ้ะ
นะครับแม่เพิ่นสูงไรบันไดครับ
แม่เพิ่นสูง140บวกลบจ้ะ
นะครับแม่เพิ่นตอนนี้สถานะท้องแล้ว
ท้องแล้วจ้ะท้องกับพ่อกองสยามได้8 เดือนแล้วจ้ะ
ถือว่าพันธุกรรมล้วนๆเลยครับตัวนี้นะครับพี่น้องเบิ้งเอาเพิ่นได้ลูกมาแล้วจักตัวครับ
นี่ละจ้ะตัวแรกเพิ่นตัวที่2ก็อยู่ในท้องจ้ะ
มีลูกมาแล้ว มีตัว2นะครับผม
แม่นจ้ะ
นะครับตัวที่3อยู่ในท้อง
ตัวที่3อยู่ในท้องจ้ะ
เบิ้งเอาครับพี่น้องครับผมอันนี้ลูกสาวนะครับสวยๆเลยครับพี่น้อง นะครับผมนี่2ได้ 3 นะครับเปิดราคาเวลาเป็นไงครับ
แม่นจ้ะ เปิดราคาไว้75,000 บาทเท่านั้นจ้ะ
75,000 บาท
แม่นจ้ะ
นะครับพี่น้องครับผมเบิ้งเอาเดี๋ยวไล่ลูกคนไปใส่แม่เป็นก่อนนะไปหลายแล้วไป นะครับ
มาลูกมา
เบิ้งเอาครับพี่น้องผมนี่ นะครับพี่น้องการส่งลูกถือว่าสวยเลยครับ
ส่งลูกเด็ดขาดจ้ะแม่นี่
กับแม่ใหญ่ๆงามๆสิเนาะครับผม
แม่นจ้ะ
นะครับพี่น้องเบิ้งเอา นะครับผู้ใดกำลังหานะครับสายเผือกเนาะครับผมตัวนี้ นะครับพันธุกรรมไม่ดีเลยครับพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ้งหน้าตาแม่เพิ่นจักหน่อย นะครับพี่น้องเบิ้งครับหน้าตาอัตลักษณ์วงเขาเพิ่น นะครับสวยเนาะครับ
แม่นจ้ะสวยจ้ะ
เอิกมะพร้าวใหญ่ๆครับพี่น้องแข้งขากระดูกเล็บเท้านะครับสวยงามแบบธรรมชาติได้ครับตัวนี้ไม่ได้ตกเลยแต่งไซ นะครับพี่น้องเบิ้งเอา นะครับถือว่างามพื้นงามโตครับผู้ใดหาก็สามารถต่อรองราคากันได้
แม่นจ้ะต่อรองราคากันได้สุดโตแล้วจ้ะ
เบิ้งเอาครับพี่น้องโคมนี่ นะครับผมสวยๆเลยครับพี่น้องการส่งลูกงามๆนะครับแม่เพิ่นสูง140
แม่นจ้ะแม่เพิ่นสูง140บวกลบสถานะตอนนี้คือท้องกับกล้องสยามได้8 เดือนแล้วจ้ะ
นะครับผมเป็นควายที่ส่งลูกที่แล้วครับแม่เนาะแม่นี่เบิ้งเอาครับผมนะครับลูกสาวไอ้ไข่มุกขาว
ไข่มุกขาวได้9 เดือนกว่าแล้วจ้ะ
นะครับพี่น้องลูกสาวไข่มุกขาวได้9 เดือนกว่า
แม่นจ้ะ
นะครับผม นะครับพี่น้องกับแม่ท้องได้8 เดือนเนาะครับ
แม่นจ้ะซื้อ2ได้3เด้อพี่น้องราคานี่ถือว่าบ่แพงจ้ะมาต่อเลยจ้ะดอได้อีกจ้ะ
ต่อได้อีกครับพี่น้องที่สำคัญก็จัดส่งให้
แม่นจ้ะจัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศจ้ะ
นะครับผมเบิ้งเอาเลยครับพี่น้องว่ามีบวกเพิ่มเนาะครับ
บ่มีบวกเพิ่มจ้ะ
มีแต่รถแลกแจกแถมครับพี่น้อง
มีแต่รถให้แล้วก็มีรถบริการจัดฟรีจ้ะ
เบิ้งครับผม
ส่งให้
นะครับสวยๆเลยครับพี่น้องครับผม นะครับผู้ใดหาบ่ควรพลาดเลยครับคุณนี่เดี๋ยวเราพาไปเบิ้งกับรายการที่3แล้วครับ
จ้า
มาเบิ้งครับพี่น้องกับแม่ที่3นะครับ ตัวนี้ นะครับแม่นี่นะครับ
จ้า
ผมรายละเอียดเพิ่นนะครับ
แม่นี่เป็นแม่สาวผสมแล้วจ้ะแม่สาวกับผสมกับเพชรตะวันจ้ะ
นะครับ แม่สาวสวยๆเลยครับตัวนี้
แม่จ้ะหนาตึกจ้ะแม่นี่
เพิ่นเป็นสายทั้งไหนครับ
เพิ่นเป็นสายเพชรอุดรจ้ะ
สายเพชรอุดรครับพี่น้องเบิ้งเอาเจ้าเนื้อเจ้าหนังเลยครับตัวนี้นะครับเพิ่นสูงหลายปานใดครับ
เพิ่นสูงอยู่ที่140บวกลบจ้ะ
140บวกลบครับพี่น้องเบิ้งเอา
แม่นจ้ะ
นะครับความสวยความงามของเพิ่น
จ้ะ
นะครับ สถานะตอนนี้ก็คือผสม
สถานะตอนนี้คือผสมเพชรตะวันผ่านหนึ่งรอบจ้ะ
เพชรตะวันนี่เป็นลูกซ้ายของลุงเพชรเนาะครับผม
<coughs> แม่นจ้ะ
พันธุกรรมดีๆเลยครับพี่น้องผ่านมาแล้วรอบหนึง
จ้ะ
นะครับราคานี่แบ่งพี่น้องเข้าไปหลายปานใดครับ
ราคาเปิดไป49,000 บาทเท่านั้นจ้ะ
49,000 บาท
แม่นจ้ะ
โอ้ครับพี่น้องครับผมเบิ้งเอาครับพี่น้องครับผมนะครับราคา
บักย่างหนาเลยจ้ะแม่นี่
คือว่าราคานี่แบ่งพี่น้องเข้าไปเลี้ยงเลยครับผม
แม่นจ้ะ
นะครับพี่น้องรับรองว่าเอาไปแล้วบ่ผิดหวังครับตัวนี้
จ้ะ
นะครับสวยๆเลยครับพี่น้องนะครับสายเพชรอุดรแม่สาวตัวนี้นะครับผมเบิ้งเรื่องหน้าตาอัตลักษณ์เพิ่นนะครับความสวยความงามของเพิ่นครับพี่น้องเบิ้งเอาหน้าตาหน้าเขาอ่องคอนะครับเอิกบักเผาครับแข้งขา
จ้ะ
กระดูกเล็บครับพี่น้องเบิ้งเอาเลยนะครับคออ่องทุ่งน่องขาวชัดเจนเลยครับตัวนี้
จ้ะ
เรื่องลำตัวลำคิงครับพี่น้องให้พี่น้องพิจารณาเอา
มันมีหมองติเลยจ้ะ
<laughs> นะครับผมเบิ้งครับท้ายนะครับท้ายนี่ก็ถือว่าท้ายกลมดีนะครับท้ายมักนาวตัดแข้งขา เบิ้งเอาครับพี่น้อง
จ้ะ
บ่มีตำหนิเนาะครับ
มันมีตำหนิจะรับประกันตำหนิให้เลยจ้ะ
นะครับพี่น้องครับผมแบบด่วนนะครับตัวที่3เพราะว่า <laughs> ย่านฝนตกค้ำครับพี่น้อง
แม่นจ้ะมืดครึมมาแล้วจ้ะ
เบิ้งเอาครับพี่น้องครับผมนะครับคันรายละเอียดพี่น้องบ่ชัดเจนบางใดยังโทรสอบถามเพิ่มเติมได้
จ้ะ
นะครับควายสวยๆจริงๆครับพี่น้องราคา 49,000 บาทเท่านั้น
ได้ถือว่าได้ของถือคักจ้ะแม่สาว
แม่สาว นะครับ สถานะคือผสมไว้ให้เนาะครับ
แม่นจ้ะกับเพชรตะวันผ่านรอบนึงจ้ะ
เพชรตะวันนะครับพี่น้องเบิ้งครับ นะครับความสวยความงามของเพิ่น นะครับผมเบิ้งเอานะครับเดี๋ยวทวนให้พี่น้องเขาเบิ้งจะกรอบนะครับผมตัวนี้
แม่นี่สูง140บวกลบจ้ะเปิดไว้ที่49,000
นะครับ
บาทสถานะตอนนี้คือเป็นแม่สาวผสมกับพ่อเพชรตะวันผ่านรอบนึงจ้ะ
เบิ้งเอาครับพี่น้องความสวยความงามนะครับผม
สายเพชรอุดรจ้ะเจ้าเนื้อเจ้าหนัง
นะครับ เอาไปเลยครับตัวนี้บ่ผิดหวังครับพี่น้องแนะนำเลยนะครับ
แม่นจ้ะ
นะครับสวยๆครับพี่น้องครับผมนะครับผู้ใดอยากเข้ามาชมก็แวะมาได้นะครับผมมื้อนี้
แม่นจ้ะ
นะครับฝากพี่น้องเข้าไว้3ตัว3รายการ
แม่นจ้ะ
นะครับมื้อนี้สำหรับคอกควายน้องบิวครับเอานะครับผม นะครับขอบคุณพี่น้องนะครับ FC ทุกท่านเหมือนเดิมนะครับผม
จ้ะ
นะครับมื้อนี้ก็ก้าวคำบาขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า